รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน 15:45 น.กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Money Shot นะครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์ยังติดลบอยู่ 7.07 จุด เคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,573 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 35,023 ล้านบาท แอดวานซ์ซื้อขายอันดับ 1 184 บาท ปรับตัวลดลงมา 4 บาท อันดับที่ 2 ปตท. 388 บาท ราคาไม่เปลี่ยน อันดับที่ 3 ธนาคารไทยพาณิชย์ 146 บาท 50 สตางค์ ปรับตัวลดลงมา 4 บาท อันดับที่ 4 AOT 51 บาท 50 สตางค์ ปรับตัวลดลงมา 50 สตางค์ และอันดับที่ 5 เป็น KBank ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน 192 บาท ปรับตัวลดลงมา 5 บาท 50 สตางค์นะครับ คุณผู้ฟังครับย้ำอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราทำโพลกันนะครับลุ้นกันทั้งสิ้น 8 รางวัลลุ้นกันทั้งสิ้น 8 รางวัลโพลจะถามคุณผู้ฟังว่าคุณผู้ฟังชอบตัดสินใจซื้อหุ้นจังหวะไหนมากที่สุดครับ คุณผู้ฟังชอบตัดสินใจซื้อหุ้นจังหวะไหนมากที่สุดครับระหว่างข้อ 1 ซื้อเมื่อไม่หลุดแนวรับข้อ 1 ซื้อเมื่อไม่หลุดแนวรับหรือข้อ 2 ซื้อเมื่อทะลุแนวต้าน หรือข้อ 2 ซื้อเมื่อทะลุแนวต้าน 1 หรือ 2 ครับถ้ามีคำตอบแล้วตอบมาด่วนนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวลุ้น 8 รางวัลประจำวันนี้มีบัตรไทยเลนนาคา gift card เช่ารถฟรี 1 วันมูลค่า 1,500 บาทจากไทยเลนนาคา 2 รางวัลนาฬิกาพรีเมียมจากซัสโกหนังสือหุ้นเรื่องการลงทุนและท่องเที่ยวจาก Think Beyond ด้วยเชิญส่งเข้ามาได้เลยนะครับ คุณผู้ฟังครับเลือกกองทุนเด็ดเครื่องมือโดนใจในงานตลาดนัดกองทุนรวม Mutual Fund Fair 5-6 สิงหาคมนี้แล้วนะครับตลาดหลักทรัพย์เชิญร่วมงานตลาดนัดกองทุนรวม Mutual Fund Fair 2017 ภายในงานผู้ลงทุนจะพบกับบริการวางแผนลงทุนในกองทุนรวมจากผู้เชี่ยวชาญออมเงินอย่างไรให้มีเงินใช้หลังเกษียณหรือสำหรับผู้ลงทุนมือใหม่ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ทางการเงินการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนมากกว่าแค่ฝากเงินในบัญชีธนาคารกองทุนรวมเป็นอีกหนึ่งในทางเลือกซึ่งภายในงานผู้ลงทุนสามารถเลือกลงทุนได้ จากกองทุนหลากหลายนโยบายที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และก็มีกิจกรรมไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดในการจัดงานครั้งนี้นะครับในวันเสาร์ที่5เนี่ยจะได้พบกับกองทุนเด็ดน่าสะสมสำหรับมนุษย์เงินเดือนรวมถึงผู้ที่ต้องการลงทุนสม่ำเสมอโดยผู้จัดการกองทุนตัวจริงเสียงจริงที่จะมาให้คำแนะนำและก็จะมีการแนะนำเครื่องมือตัวช่วยการลงทุนในกองทุนรวมที่โดนใจหลากหลายรูปแบบจากกระแสดิจิทัลที่ทำให้เกิดนวัตกรรมที่จะช่วยอำนวยความสะดวกทางการลงทุนมากมายทั้งแอปพลิเคชันโปรแกรมวางแผนลงทุนที่จะช่วยการออกแบบวางแผนการลงทุนให้เหมาะกับเป้าหมายที่วางไว้หรือแบบจำลองการลงทุนแบบถัวเฉลี่ย DCA ที่จะทำให้ได้รู้ว่าถ้าตั้งเป้ามีเงินล้านหรือเงินก้อนขั้นต่ำเพื่อไว้ใช้ยามเกษียณเราควรจะต้องลงทุนเท่าไหร่ในสินทรัพย์ประเภทไหนให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ภายในระยะเวลานานแค่ไหนภายในงานก็จะมีโปรโมชั่นมากมายและอย่าลืมครับนำบัตรประจำตัวประชาชนและบุ๊กแบงค์ไปด้วยย้ำอีกครั้งหนึ่งครับตลาดนัดกองทุนรวม 5-6 สิงหาคมนี้ 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแห่งใหม่สำนักงานใหญ่ชั้น 7 ถนนรัชดาภิเษกนะครับเดินทางสะดวกด้วย MRT มาขึ้นที่สถานีศูนย์วัฒนธรรมแล้วมาออกประตู 3 นะครับสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.thaimutualfundnews.com หรือ Facebook Thai Mutual Fund งานนี้จัดโดยโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมพลาดไม่ได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวสดตรงไปที่ผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการของเราคุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญนะครับสดอยู่ในสายกับผมเรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะพี่ยุทธค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
เอาเรื่องน้ำท่วมก่อนแต่ว่าขอในแง่ของประกันนะเพราะว่าโอ้ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านหรือทรัพย์สินต่างๆน่าจะเสียหายไม่น้อยเลยใช่ไหมครับปุ๋ยครับ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ทางสมาคมประกันวินาศภัยเขาก็ร่วมกับคปภ.นะคะเร่งจัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจเพื่อไปช่วยติดตามดูแลความเสียหายจากน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆกันเลยนะคะเพราะอะไรเพราะจะได้ทำเรื่องที่จะช่วยชดเชยเนี่ยเร็วขึ้นนะคะอันนี้คุณอานนท์วังวสุเลขาธิการสมาคมประกันวินาศภัยก็อธิบายให้ฟังบอกว่าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะไอ้ทรัพย์สินของเราเนี่ยที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเนี่ย
อืม
ตรงไหนที่ได้รับความคุ้มครอง
ครับ
บ้างอันนี้ทุกคนก็กำลังมองอยู่ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยสำหรับประกันเนี่ยต้องดูกันก่อนว่าเบื้องต้นรถยนต์ที่มีการทำประกันภัยประเภทหนึ่งที่เราเรียกกันว่าประกันชั้นหนึ่งเนี่ยอันนี้
ครับ
cover อยู่แล้วได้รับความคุ้มครองสำหรับน้ำท่วมอยู่แล้วส่วนประเภทอื่นอย่างเช่น2
อา
3อย่างเงี้ยคุณอานนท์บอกว่าต้องไปดูเป็นประเภทไป
อืม
บางประเภทก็จะคุ้มครองบางประเภทก็ไม่คุ้มครองน้ำท่วมนะคะนี่ต้องไปดูไปส่วนในส่วนของบ้าน
ครับ
ถ้าบ้านหลังไหนที่ทำประกันอัคคีภัย
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านที่ยังต้องมีการผ่อนกับธนาคารนะคะก็จะมีการบังคับใช่บังคับให้ทำประกันอัคคีภัยเนี่ยอันนี้เขาจะมีการคุ้มครองให้อยู่แล้วสำหรับภัยธรรมชาติประเภทน้ำท่วม
ยังผ่อนไม่หมด ครับ
นะคะอันนี้ก็คือจะต้องรีบสำรวจกันว่าเรามีประกันอะไรยังไงบ้าง
อืม
แล้วคุณอานนท์ก็บอกว่าถ้าจะให้เร็วเนี่ยนะคะต้องจดไว้เลยว่าอะไรอะไรเสียหายบ้างจะทำให้การ จ่ายเงินสินไหมทดแทนเนี่ยมันเป็นไปด้วยความรวดเร็วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจะจ่ายเงินให้กับคนที่ได้รับความเสียหายประมาณ
อืม
5-7 วันหลังจากประเมินกันแล้วเสร็จ
ครับ
อันนี้ในส่วนของทรัพย์สินนะคะส่วน พืชผลทางการเกษตรเขาบอกตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องของประกันภัยข้าวนาปีใช่ไหมคะซึ่งมีการ
อืมอืมอืม ครับ
ให้ทางเกษตรกรเนี่ยได้ทำไว้ปีนี้เนี่ยเขาให้ความคุ้มครองสูงขึ้นปีที่แล้วถ้าหากว่าทำประกันภัยพืชผลเนี่ยจะได้วงเงินคุ้มครองประมาณ
อืม
1,100 กว่าบาท
ครับ
นะแต่ว่าปีนี้วงเงินก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 1,260 บาทต่อไร่
อืม ครับ
ก็คือเพิ่มขึ้นนะคะก็เลยถามคุณอานนท์ไปว่าเอ๊ะปีนี้เนี่ยก็หนักเหมือนกันนะสำหรับเรื่องของน้ำท่วมแล้วอย่างนี้บริษัทประกันเขาจะกระทบกับสภาพคล่องไหมถ้าต้องมาจ่ายเงินกันเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะชดเชย
อืม
คุณอานนท์ก็บอกว่าไม่หรอกอันที่หนึ่งนะปีนี้เนี่ยก็ดูแล้วน่าจะไม่แรงเท่ากับปี54ในเรื่องของการชดเชยกับอันที่สองบริษัทประกันส่วนใหญ่เขาก็ทำประกันภัยต่อไปในต่างประเทศ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของสภาพคล่องก็จะไม่ได้รับผลกระทบจาก
อ่า
กรณีที่เกิดขึ้นครั้งนี้ค่ะพี่ยุทธ
ครับนะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจประกันซึ่งแน่นอนนะครับหลังน้ำลดเนี่ยในช่วงฟื้นฟูเนี่ยคงต้องมาตามดูรายละเอียดกันต่อนะครับปุ๋ยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเรื่องสนามบินสกลนครตกลงเปิดได้เมื่อไหร่ครับปุ๋ย
ตอนแรกเนี่ยกำหนดก็คือหลังจาก 24 นาฬิกาของคืนนี้ก็จะเปิดให้บริการกันแล้วแต่ว่าล่าสุดสดๆร้อนๆเลยเมื่อสักไม่ถึง10นาทีนี้เองนะคะก็มีรายงานว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมค่ะ
ครับ อ่า ครับ อืม
คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ก็ออกมายืนยันแล้วนะคะว่าจะให้สนามบินสกลนครเนี่ยเปิดให้บริการได้หลังจาก 21 นาฬิกาเป็นต้นไปของคืนนี้นะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เนื่องจากว่าตลอดทั้งวันนี้เนี่ยในส่วนของกรมท่าอากาศยานเขาก็มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เคลียร์พื้นที่นะคะเร่งสูบน้ำเสร็จแล้วก็ไปดูซิว่ามีอะไรเสียหายเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยทดสอบรันเวย์
ครับ อ่า ครับ ครับ
ล่าสุดเนี่ยเขาเอาการทดสอบรันเวย์ว่าสามารถมีความแข็งแกร่งนะคะสามารถที่จะรองรับเครื่องบินแบบ
อืมอืม
Boeing 737-800 ให้ล่อนลงจอดได้อย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นก็เลยโอเคปลอดภัยแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ขอขยับเวลาเปิดเร็วขึ้นเป็น 3 ทุ่มค่ะพี่ยุทธ
ครับ อ่า ครับ อ่า สรุปเปิดได้3ทุ่มคืนนี้สำหรับสนามบิน
เป็นต้นไป
สกลนครนะครับ
ถูกต้องค่ะ
3ทุ่มเป็นต้นไปเปิดใช้ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
เอาละครับมาดูเรื่องอีกเรื่องนึงครับปุ๋ยครับเรื่อง LPG เปิดเสรีแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ อือฮึอือฮึ
คนทั่วไปจะใช้แก๊สแพงหรือใช้แก๊สถูกช่วงนี้ราคาตลาดโลกเป็นยังไง แล้วจริงๆมันดีหรือมันไม่ดียังไงครับปุ๋ยครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการเปิดเสรี LPG เนี่ยนะคะวันนี้กพช.กำลังถกกันอยู่เดี๋ยวคาดว่าเร็วๆเนี้ย
อ่า ครับ
น่าจะมีผลออกมานะคะแต่ว่าเบื้องต้นเลยประเด็นหลักที่จะต้องมีการถกกันสำหรับในส่วนของกพช.วันนี้ก็คือเรื่องของการเปิดเสรีเป็นการลอยตัวราคา LPG
อืม ครับ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็คือ1สิงหาคมถามว่าดีหรือไม่ดีตอนนี้เนี่ย
อืม
ถ้าหากว่าลอยตัวเนี่ยหมายถึงว่าราคามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามราคาในตลาดโลกใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับ
ตอนนี้ราคาในตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างจะต่ำเพราะฉะนั้นเมื่อมันสะท้อนราคาเต็มที่เนี่ย
อ่า ครับ
ราคา LPG มันก็ยังอยู่ระดับต่ำมันก็ยังไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วก็เรื่องของผลกระทบต่อราคาสินค้าข้าวแกงอะไรพวกนี้ก็ยังไม่น่าจะเยอะนะคะเท่าที่ประเมินกัน
ครับ อ่า ครับ
รอบนี้ค่ะพี่ยุทธ
กระทบน้อยหน่อยเพราะตอนนี้ราคาในตลาดโลกมันยังต่ำอยู่ใช่ไหมถ้าลอยตัวก็จะกระทบน้อยหรือยังไม่รู้สึกว่ากระทบนะจะไปรู้สึกว่ามันเริ่มมีน้ำหนักก็ต่อเมื่อราคาในตลาดโลกมันปรับสูงขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะพี่ยุทธ ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่
เอาละครับปุ๋ยมีอะไรต้องตามกันบ้างในสัปดาห์นี้ครับปุ๋ยครับ
ค่ะสัปดาห์นี้นะคะส่วนใหญ่เลยไฮไลท์หลักๆเลยเนี่ยก็คงจะต้องดูกันถึงเรื่องของมาตรการที่ธนาคารพาณิชย์ต่างๆก็จะนำมาใช้ในการช่วยเหลือลูกหนี้
ครับ
ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนั่นเองนะคะพี่ยุทธไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักชำระหนี้นะคะการปล่อยกู้เพิ่มเติมให้ใหม่
ครับ อืม
ใช่ไหมคะหรือว่าการชะลอเรื่องของการคิดดอกเบี้ยต้องรอดูตอนนี้วันนี้เริ่มมีหลายๆธนาคารเริ่มออกมาประกาศความชัดเจนแล้วนะคะ
ครับ อ่า
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะก็คงจะต้องดูเรื่องของการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อ
ครับ
เดือนกรกฎาคมว่าตัวเลขจะเป็นยังไงบ้างและที่สำคัญก็คือ ทางกสทช.นะคะเขาก็จะมีการดึงอดีตที่ปรึกษา
ครับ อืม
ด้านความมั่นคงของประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย
ครับ
เข้ามาดูซิว่าไอ้เรื่องของการสร้างความปลอดภัยให้กับไซเบอร์ของเราเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการโจมตีของไวรัส
อ่า ครับ ครับ
หลายตัวอย่างไวรัสเรียกค่าไถ่เมื่อ
อาๆๆๆ
2 ตัว 3 ตัวที่ผ่านมาเร็วๆนี้ใช่ไหมคะพี่ยุทธซึ่งอันนี้การที่คนไทยเนี่ยนะคะได้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นเยอะเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้ผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่เนี่ยสูงมากเขาบอกว่าปี 59เนี่ยมีการใช้เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ ครับ
93%
ครับ
นะคะหรือประมาณ63ล้านเลขหมายเนี่ย
ครับ
มันก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการที่จะถูกคุกคามทางไซเบอร์เพิ่มขึ้นไปด้วยเขาก็เลยเนี่ยค่ะดึงประสบการณ์จากทางสหรัฐเนี่ยทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้ามาช่วยดูซิว่าเอ๊ะ
อา ครับ อืม ครับ
เราจะต้องทำอะไรยังไงเพิ่มเติม
ครับ
บ้างค่ะพี่ยุทธ
ดีครับดีครับตามดูกันต่อนะครับเห็นเพื่อนๆลุ้นให้ปุ๋ยเตรียมสตังค์ซื้อโทรศัพท์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> ลูกชายมีลุ้นนะจะไปสิงคโปร์นะ
เป็นความเครียดเป็นความเครียดอย่างนึง
<laughs> เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับปุ๋ยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะพี่ยุทธค่ะสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๋ยมาทินีเผ่าจำรูญผู้สื่อข่าวพิเศษประจำรายการ Money Shot ของเรานะครับคุณผู้ฟังครับคุณปูเป้นะครับฝากข่าวมาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นงานที่ผมว่าดีมากเลยครับThe Millionaire Maker สัมมนาปั้นเศรษฐี100 ล้านนะครับมียังไม่ถึงก็น่าไปฟังมีแล้วเนี่ยก็น่าไปฟังเช่นเดียวกันจะได้มีมากกว่าเดิมนะครับสัมมนาลงทุนอย่างไรให้ได้100 ล้านอย่างง่ายๆโดยคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์พี่คุยและโค้ชแนทนะครับยานธรสัมมนาที่จะเปลี่ยนชีวิตมุมมองความคิดทางด้านการเงินของคุณไปตลอดกาลพบกันในวันที่ 5 และวันที่ 6 สิงหาคมนี้ที่โรงแรมไอบิสสยามมาสถานีรถไฟฟ้านะครับ สถานีสนามกีฬาแห่งชาติรอบนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับลองสอบถามเพิ่มเติมดูสำหรับ The Millionaire Maker เสาร์อาทิตย์ที่ 5 และ 6 สิงหาคมนี้สอบถามได้ที่คุณปูเป้นะครับ 0819919444 081 9 ขออภัยครับ 0819919444 0819919444 สนใจก็เชิญได้เลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยนะครับผลประกอบการจากทางปตท.สผ.ปตท.สผ.เผยกำไรสุทธิครึ่งปีแรก569ล้านดอลลาร์สหรัฐและเตรียมจ่ายเงินปันผล 1.50 บาทต่อหุ้นนะครับโดยสำหรับผลประกอบการครึ่งแรกของปีที่ผ่านมาต้นทุนต่อหน่วยของปตท.สผ.ปรับลดลงเหลือ 28.29 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบจากการควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องกระแสเงินสดจากการดำเนินงานแข็งแกร่งพร้อมลงทุนเพื่อรักษาระดับการผลิตนะครับแล้วก็มีการจัดตั้ง PTTGL ร่วมกับปตท.เพื่อรุกธุรกิจ LNG โดยเริ่มต้นจากการเข้าร่วมลงทุนกับปิโตรนัสในโรงงาน LNG และก็เตรียมจะจ่ายเงินปันผลหุ้นละ 1.50 บาท ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับทั้งหมดนี้คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสง อย่าลืมนะครับฝากคำถามผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวและก็ติดตาม Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับเวลาหมดแล้วผมยุทธนาลาไปก่อนกลับมาใหม่พรุ่งนี้ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน